สวัสดีค่ะ วาย สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้ ภาพโดยรวมผลงานของหัวหน้าจร๊ยนะคะและเจ้าแมวยักษ์ วันปีศาจ นี่ค่ะก็ เริ่มสะอาดหูสะอาดตาแล้วค่ะทุกคนดูอะ เนี่ย เพราะว่าเหลือทีนี้จะเหลือป่าฝั่งด้านหลังนี้นะคะนี่ตรงเนี้ย ป่าตรงนี้อันนี้ต้องก็อาจจะได้เคลียร์ให้เขาอยู่เนาะแต่ณวันนี้ก็คือ3บ่อวันนี้ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ clearing แล้วก็เอาดินตามไหลสระน่ะเอาไปถมสระ ก็ประมาณนี้ค่ะ1 2 3กับบ่อที่กำลังถมนี้นะคะใกล้เสร็จแล้วค่ะใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแบบ ดูดีขึ้นมานิดนึงเนาะหลังจากเมื่อเช้าที่ดูรกๆโอ้ยหาที่ไปไม่เจอ ตอนนี้ก็คือมองเห็นเป็นรูปเป็นร่างดีขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วเนาะ หัวหน้าจร๊ยนี่สุดยอดจริงๆ โห ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ แต่หัวหน้ายัง ไม่อยากเลิกงานเลย โอ้ต่อใหญ่มากเลย ดูว่ะ นั่นน่ะ เห็นไหมคะ ต่อยังใหญ่น่ะ โอ้โอ้โอ้กระดกกระดกตูดกระดกแล้ว ติโท ต่อไม้อย่างใหญ่เลยพี่น้อง อายุโอ้โอ้ โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆหัวหน้า ค่อยๆดึงค่อยๆดึง ค่อยๆทำ โอ้โอ้โอ้โยกแล้วโยกแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ เอฟเลย นู่นน่ะดูว่ารากมันว่าน่ะ อย่างใหญ่โตเลยดู อึบอึบอู้ ต่ออย่างใหญ่อะพี่น้องดูปะ หัวหน้าเอ้ยถอยห่างเด้อมันจะเก่งมาหากระจกกับของเด้อหัวหน้า ดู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  โอ้ ไปแล้ว กลิ้งไปแล้ว โอ้ยขยะลงสระให้หมดค่ะแล้วก็เอาดินถมกลบ นี่ มิด ก็จะดูสะอาดหูสะอาดตาขึ้นมาเยอะเพื่อที่เราก็จะได้ไม่ต้องมาเก็บเศษไม้เศษอะไรอีกเยอะเนาะค่ะเนาะ หัวหน้าก็คือพยายามช่วยแบ่งเบา เจ้าของให้ได้มากที่สุดเนาะนู่นน่ะดูอะ มีแต่ตอมีแต่ไม้อยู่ข้างล่างนะคะหัวหน้าจับเขี่ยเขี่ยลงเขี่ยลง โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ เอา โอ้ เอาโอ้รอบเดียวเลยอันนี้เนี่ย ตอนนี้ ครั้งเดียวรู้เรื่อง นี่ ไม่ชอบพูดพร่ำทำเพลงโอ้โหหิ้วด้วยจ้ะ โอ้โห เอาเขาดู โอ้โห สะใจมากสะใจมากใช่ไหมหัวหน้าจร๊ย เนาะ โอ้ท่านนี่ ข้าน้อยขอคารวะ <laughs> เอ้ย เบาได้เบาเบาได้เบา ไม่เบาค่ะ ได้แต่บอกนะคะ แต่หัวหน้าเบาไม่ได้ค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย หวุดหวิดมากเลยทุกคน โอ้เบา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  โอ้ ปาดโอ้ โอ้ เบาๆไอ้เอ้ยเบาๆ โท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  จิโทอีพออีแม่เอ้ย2 ต่อ 3 ต่อมีแต่ใหญ่ๆ เย้ โอ้อุ้มไปเลยอ่ะ อุ้มไปเลย โอ้ โอ้ย ทางให้ตัวเองเดิน เคลียร์ลิงสักหน่อย ฮะ ทางเดินตัวเองต้องทำให้สวยๆ เอ้ หัวหน้าจร๊ย วันนี้พาเจ้าแมวยักษ์มาเล่นฝุ่น เล่นป่าเล่นไม้ โอ้โห เปื้อนไม่ธรรมดานะจ๊ะวันนี้ เจ้าไขลานของเรา โอ้ย ถ้าคอมเมนต์กี่เขาว่าสมิ ลิงละสมิ เล่นจนคลุกฝุ่นเลยนะประมาณนั้นนะคะทุกคนค่ะ โอ้ยไปแล้วเอา เดินลงไป โอ้ ไปแล้วไปแล้วเอา ไปทางไหน จะไปทางไหนไปแบบไหนไปทำอะไร ไปแล้ว เจ้าแมวยักษ์เดินไปแล้ว เขากลับทางเดิมนะคะทุกคน ทางที่เขามา นี่เขาอ้อมไปตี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 ตรงฝั่งนี้ ฝั่งนี้อ้อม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 เสร็จแล้วเสร็จสับนี่ เขากลับทางเขาเดิมติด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 นี่ โอ้ย ไปแล้ว อ่ะ bye bye ค่ะ bye bye ในวันเวลาเลิกงานแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ